สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับเมื่อไม่นานมานี้ผมได้มีโอกาสไปพบปะเพื่อนฝูงสมัยมัธยม จากเดิมเนี่ยมีงานโรงเรียนที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีพักพวกที่พอจะเกาะกันได้ก็ตามกันมาเจอหน้าเจอตากันอย่างน้อยปีละครั้งก็ยังดีใช่ไหมครับ เพื่อนๆในรุ่นผมเนี่ยที่ว่าประมาณแถวๆ30 กว่าคนเนี่ยก็จะหมุนเวียนมาเจอหน้าเจอตากันปีไหนโชคดีก็มากันเต็มที่ปีไหนติดธุระก็อาจจะสัก20คนเลยนะครับ ในงานโรงเรียนครั้งล่าสุดผมเผอิญพลาดโอกาสที่จะได้ไปตรงกับวันนั้นเพราะว่ามันเป็นวันที่ต้องพาคุณแม่ไปพบคุณหมอที่โรงพยาบาลตามนัดเพื่อเฝ้าดูอาการเป็นระยะระยะมาหลายๆปีนะครับทำให้วันนั้นออกแต่เช้ากลับมาถึงบ้านก็บ่ายมากแล้วแล้วก็เผลอหลับไปงีบหนึ่งนะครับตื่นขึ้นมาก็ฝนตั้งเขามาเมฆทะมึนเลยแล้วก็ฝนตกทำให้วันนั้นผมก็พลาดงานไปโรงเรียน โชคดีที่มีเพื่อนบางกลุ่มมีการนัดกันนอกรอบในสัปดาห์ต่อมาผมก็เลยได้มีโอกาสไปแก้ตัวกับเพื่อนกลุ่มนี้นะครับซึ่งจะว่าไปแล้วเพื่อนกลุ่มนี้สมัยเรียนผมก็มีโอกาสที่จะ สวนเสหาสูงสิงด้วยน้อยมากนะครับ ทั้งหมด12คนจากมัธยม6ห้องแต่ก็เรียกว่ามันคุ้นเคยกันหน้าตากันใช่ไหมครับยิ่งสูงวัยมาเจอหน้ากันเห็นหน้าค่าตามันมี something in common นะครับฝรั่งเรียกอย่างนั้นคือมันมีอะไรบางอย่างที่เป็นบรรยากาศร่วมกันมีความคล้ายกันคือเราไปอยู่ในสถานที่เดียวกันวิชาการการเรียนการสอนเหมือนกันมีครูบาอาจารย์ร่วมกันทำให้คงมิตรภาพไว้นะครับเพราะว่ามันมีบางอย่างที่เป็นจุดร่วม แม้ว่าเพื่อนหลายๆคนนั้นเราไม่สนิทชิดเชื้อถึงขนาดว่าเราชื่อพ่อกันได้ใช่ไหมครับแต่ว่าพอนัดมาเจอกันมันก็อยากเจอหน้ากันนะครับเพราะจำกันได้นะครับ เพื่อนบางคนในนี้ก็บางคนเนี่ยเห็นกันมาตั้งแต่ชั้นประถมตามมาเรียนมัธยมด้วยกันแล้วบางคู่ก็ไปเรียนจบมหาวิทยาลัยเดียวกันซะด้วยซ้ำนะครับ พอเกริ่นมาถึงจุดนี้ก็คงเป็นเรื่องของความเป็นเพื่อนเรื่องของมิตรภาพซึ่งผมคิดว่าใครๆก็คงอยากจะมีมิตรภาพใช่ไหมครับ แม้แต่ลึกๆแล้วผมก็ยังเชื่อต่อไปด้วยว่าใครบางคนที่เป็นคนที่คนภายนอกเห็นว่าเขาอยากอยู่ลำพังคนภายนอกอาจจะมองก็ว่าคนนี้ไม่สนใจใครผมเชื่อว่าคนคนนั้นเองก็อยากจะคงมิตรภาพกับใครไว้บ้างแม้เพียงสักคนหนึ่งถ้าหากได้คนที่เข้าใจตัวตนของเขานะครับ เรื่องของมิตรภาพนะครับความเป็นมิตรความเป็นเพื่อน มันช่วยลดความรู้สึกว้าเหว่นะครับถ้าท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่รู้สึกว่าไม่มีใครเหมือนอยู่ตัวคนเดียว รู้สึกว่าลำพังนะครับท่านเป็นคนหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นคนที่ต้องการมิตรภาพและควรย้อนไปหามิตรภาพโดยเร็วที่สุดนะครับมิตรภาพนั้นเกิดขึ้นพร้อมๆกับความรู้สึกอาจจะเป็นนามธรรมที่หนึ่งเช่นความรู้สึกอยากได้ความชื่นชมอยากได้ความรักนะครับซึ่งโอเคจะเป็นมากจะน้อยระดับสูงระดับอ่อนอะไรก็แล้วแต่มันก็จะเป็นสิ่งที่สร้างมิตรภาพให้เกิดขึ้นได้บางคนโชคไม่ดีบอกว่าฉันเป็นคนที่เสียสละนะครับแต่ไม่เคยได้รับอะไรจากใครเลยนะครับเป็นคนผู้ให้เสมอ บางคนเองได้จนชินนะครับแล้วก็มองข้ามความรู้สึกเหล่านี้ไม่ทนุถนอมคนอื่นนะครับบางคนได้เอาแต่อยากได้แต่ให้ใครเขาไม่เป็นเลยคนเหล่านี้อาจจะเรียกว่าเป็นคนที่โชคไม่ดีก็ได้ ผมคิดว่าทุกท่านก็อยากเป็นคนที่โชคดีใช่ไหมครับสำหรับผมแล้วเนี่ยคนโชคดีเป็นคนที่รู้จักให้ความรักและมิตรภาพ มีมิตรจิตมิตรใจแก่คนอื่นนะครับ แล้วก็ยังได้รับมิตรจิตมิตรใจจากคนอื่นด้วยเช่นกัน คนเช่นนี้เรียกว่าคนโชคดีนะครับ ทุกท่านครับ ผมเองนั้นเชื่อว่าทุกๆท่านสามารถเป็นคนโชคดีในแบบที่ผมพูดถึงได้ คนเช่นไรหรือคนแบบไหนที่เป็นคนโชคดีแบบนั้น ลักษณะโดยรวมๆของคนโชคดีที่สามารถสร้างมิตรภาพได้โดยไม่ยากนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเช่นนี้ครับ ประการแรกนะครับ ก็คือเริ่มต้นด้วยมารยาทที่ดีนะครับ รู้จักขอโทษรู้จักขอบคุณ พูดจาท่าทางการแสดงออกที่ดูมีมารยาทนะครับ บางคนบอกไม่ได้สไตล์เขาต้องดิบๆห้าวๆผงผางหน่อย แต่ก็ยังมีคนคบอ่ะประมาณนี้นะครับ ซึ่งโอเคนะครับ คนที่เป็นเช่นนั้น ถ้าว่าสามารถสร้างมิตรภาพได้กับใครบางคน ก็ถือว่ารับกันได้ อาจจะต้องผ่านการเรียนรู้จนเข้าใจกันก่อน จึงยอมรับในความผงผางในการดิบๆอย่างนั้นนะครับ ก็ถือว่าโอเคแหละนะครับ แต่โดยทั่วไปอยากจะเรียนว่าคนมีมารยาทดีนั้นดึงดูดให้คนอื่นเข้าหาได้ง่ายกว่า ง่ายในการสร้างสัมพันธ์กับผู้อื่นนะครับ แล้วพอไปเรียนรู้กันโอเค คนไหนคบได้คบไม่ได้นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับ การเริ่มต้นด้วยมารยาทที่ดีนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ เขาบอกว่าคนจะจริงใจมันก็ควรจะระวังมารยาทบ้าง ไม่ใช่ด่ากราดตำหนิคนด้วยถ้อยคำหยาบคาย แล้วบอกว่านี่คือความจริงใจนะครับ อย่างนั้นก็ไม่แนะนำนะครับ ประการต่อมาประการที่2ก็คือเป็นคนที่รู้จักถ่อมตัว ไม่ยกตนข่มท่านนะครับ หรือว่าแผดรังสีอีโก้อย่างจัดจ้านเลยนะครับ ลักษณะเช่นนี้ก็ไม่ใช่คนที่น่าเข้าหาเหมือนกัน ผมไม่ทราบว่าท่านมีความสุขไหม ถ้าไปเจอคนที่ชอบยกตนข่มท่านนะครับ คิดตัวเองเหนือกว่าตลอดนะครับ แล้วก็ทำให้คนอื่นเขารู้สึกโอ้อย่าไปเสียเวลาคุยด้วย หรือบางทีทำให้เขารู้สึกกลัวๆเกรงๆ ผมคิดว่าคนเช่นนั้นก็ไม่ใช่คนที่มีเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนที่จะสร้างมิตรภาพกับใครได้โดยง่ายเหมือนกันนะครับ ลักษณะประการที่3นะครับ คือเป็นคนที่ชื่นชมยกย่องคนอื่นเป็นนะครับ ซึ่งการรู้จักการยกย่องคนอื่นเนี่ย มันเป็นการสร้างความรู้สึกที่ดีต่อผู้ที่ถูกชื่นชมนะครับ เรื่องนี้ผมถือว่าเป็นหนึ่งใน วิธีคิดแบบคุณธรรมที่เรียกว่าสังคหวัตถุ4นะครับ ก็คือมีทาน ปิยวาจา สมณตตา อัตถจริยา ในส่วนของปิยวาจาส่วนหนึ่งก็คือการที่เรามีคำพูดคำจาที่ดีนะครับ และการยกย่องคนอื่นเนี่ยจริงๆมันเป็นความเข้มแข็งนะครับ เพราะคนเราส่วนใหญ่จะไม่ค่อยอยากเห็นใครดีกว่าตัวเองด้วยธรรมชาติของมนุษย์นะครับ แต่ว่าคนที่ยกย่องชื่นชมคนอื่นได้เนี่ยแปลว่ามีจิตใจที่เข้มแข็งนะครับ ซึ่งถ้าหากการยกย่องชื่นชมคนอื่นเนี่ยเกิดจากความจริงใจ ผู้ได้รับการชื่นชมเนี่ยเขาสัมผัสได้ เขามีความรู้สึกที่ดีต่อผู้พูด ความรู้สึกบาดหมางต่างๆ มันก็จะลดน้อยลงไปนะครับ ยิ่งถ้าคนคนนั้นเนี่ยนะครับสามารถชื่นชมตัวเองได้ด้วยนะครับ ถ้าเราเป็นคนเช่นประเภทว่าเราชื่นชมตัวเองได้ โอเค ชื่นชมในใจนะครับ สิ่งนี้มันคือลักษณะของความเข้มแข็ง ที่ผมเห็นว่าน่ายกย่องและฝึกฝนนะครับ เพราะมันจะมีประโยชน์ที่ตกกับตัวเอง คือสามารถสร้างพลังใจให้กับตัวเองได้ ให้กำลังใจแก่ตัวเองได้โดยปราศจากการยกหางตัวเองไปข่มผู้อื่นนะครับและแถมยังให้เวลากับการชื่นชมคนอื่นได้อย่างจริงใจ ลักษณะเช่นนี้ก็คือเสน่ห์ในการสร้างมิตรภาพให้เกิดขึ้นโดยแท้นะครับ ประการต่อมาคือการเป็นคนที่ไม่ใช่คนที่เอาแต่ได้ ท่านเคยรู้จักพบเห็นหรือผ่านการคบกับใครไหมครับที่รู้สึกว่าไอ้หมอเนี่ยหรือไอ้คนคนนี้มันเอาแต่ได้นะครับเอาแต่ได้คือฝรั่งเรียกว่า care only one's own interest คือใส่ใจแต่ผลประโยชน์ของตนเองนะครับหรือว่า think only of one's own gain นะครับก็คือคิดแต่ว่าจะได้อะไรที่เป็นของตนเท่านั้นนะครับอีกอันที่ฟังแล้วร้ายแรงกว่าคือ selfish and inconsiderate ไม่นึกถึงใครเลยมัวแต่มองเอาผลประโยชน์ของฉันมาก่อนคนอื่นจะได้หรือไม่จะเสียหรือไม่ไม่แคร์นะครับขอให้ฉันได้และฉันไม่เสียประโยชน์ก็พอ คนเช่นนี้ชัดเจนว่าสร้างมิตรภาพไม่ได้นะครับหรือถ้ามีก็เป็นเพียงชั่วแล่นถนอมมิตรภาพกับใครไม่ได้นานนะครับใครๆพอรู้จักแล้วก็ไม่อยากเข้าไปคบหาคบค้าสมาคมด้วยนั่นเองนะครับ ประการต่อมาประการที่5นะครับคือเป็นคนที่เป็นนักฟังที่ดีผมเองนั้นเวลาที่ไปเจอเพื่อนบางคนที่แบบว่าต้องการเข้าชิดด้วยเพราะว่าเพื่อนบางคนนั้นเป็นคนที่เก็บตัวพูดน้อยผมเองจำเป็นต้องพูดเยอะๆพูดเก่งๆชวนก็พูดชวนก็คุยนะครับแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วผมเป็นคนที่พูดน้อยนะครับพอเข้าไปอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่เขาโม้เก่งฝอยเก่งหาประเด็นมาคุยได้เก่งเนี่ยผมกลับรู้สึกว่าการตั้งใจฟังอย่างเงียบๆเพื่อนคุยแล้วก็สนับสนุนบ้างนะครับเราได้รับประโยชน์มากกว่าไอ้คนที่พูดเก่งๆมันก็อยากจะคุยกับเรานะครับเราแถมบอกว่าเราดีเราไม่ขัดคอนะครับซึ่งพอผมมาชั่งน้ำหนักดูก็ชักรู้สึกว่าการเป็นผู้ฟังคนอื่นมันได้ประโยชน์ดีนะครับไม่เจ็บคอนะครับแล้วก็ไม่ทำให้มิตรภาพอะไรร้าวฉานนะครับอาจจะแย้งกันบ้างในบางทีนะครับแย้งในประเด็นที่ควรแย้งแล้วก็สามารถให้แง่คิดกับเพื่อนแบบสุภาพนะครับถ่อมตัวอย่างเงี้ยนะครับให้ไม่ใช่ว่าหักดิบกับเขานะครับอย่างนี้มันน่าจะดีกว่าคือเป็นนักฟังที่ดีไว้ก่อนได้เปรียบนะครับ ประการต่อมานะครับประการที่6ก็คืออย่าไปโต้แย้งนะครับความคิดเห็นที่มันคุกรุ่นหรือว่าไปหักล้างประเด็นที่มันต้องห้ามหาความถูกความผิดได้ยากในวงสนทนา เห็นชัดๆเลยเรื่องของศาสนาเรื่องของการเมืองนะครับซึ่งมันก็พังกันมานักต่อนักแล้วนะครับ มันไปหาความถูกความผิดได้ยากนะครับมันมีโอกาสที่จะปะทะกันโดยไม่จำเป็นนะครับท่านเคยปะทะกับคนที่มีความคิดเห็นแตกต่างกันทั้งๆที่เป็นเพื่อนกันไหมครับหรือบางทีคนในครอบครัวได้ซ้ำนะครับมันยิ่งทำให้สร้างความร้าวฉานได้โดยง่ายนะครับอย่าเอาประเด็นเรื่องเหล่านี้มายกตนข่มกันนะครับดูว่าเธอแย่เธอมันแย่เธอมันเป็นสัตว์บางชนิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับไอ้ตรงนี้มันทำให้เกิดความบาดหมางกันง่ายๆโดยที่ไม่จำเป็นนะครับ ทั้ง 6 ประเด็นที่ผมยกมาให้เป็นข้อมูลเป็นข้อคิดเตือนใจนั้นผมคิดว่าพี่ๆน้องๆทุกท่านก็รู้ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีประสบการณ์กันทุกคน สิ่งที่ยกมานั้นเป็นเพียงสาระประโยชน์ให้แก่ทุกท่านในการระมัดระวังตนเองนะครับ สรุปอีกทีนะครับลักษณะแรกก็คือเป็นคนที่มีมารยาทดีทั้งการพูดการวางตัวนะครับท่าทางต่างๆประการที่2คือรู้จักถ่อมตัวไม่ยกตนข่มท่านนะครับประการที่3ต้องชื่นชมยกย่องคนอื่นเป็นนะครับรวมถึงการชื่นชมตนเองได้ด้วยนะครับประการที่4คือเป็นคนที่ไม่เอาแต่ได้นะครับประการที่5ก็เป็นนักฟังที่ดีและประการสุดท้ายก็คืออย่าไปโต้แย้งความคิดเห็นที่มันคุกรุ่นนะครับหรือไปหักล้างประเด็นต้องห้ามซึ่งมันหาความถูกความผิดได้ยากนะครับ และผมก็ขอถือโอกาสนี้นะครับอวยพรให้กับทุกท่านเป็นหนึ่งในคนที่โชคดีนะครับสามารถสร้างมิตรภาพแล้วก็มีมิตรภาพที่ยั่งยืนกับใครสักกลุ่มหรือแม้แต่ใครสักคนนะครับท้ายที่สุดผมเคยได้อ่านข้อคิดของคุณหมอจิตแพทย์คนสำคัญคนหนึ่งนะครับที่ได้ถ่ายทอดความรู้ทางด้านจิตวิทยาการวางตัวให้กับคนทั่วๆไป จิตแพทย์แล้วก็นักจิตวิทยาท่านนี้นะครับท่านคือศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์วิทยานาควัชระท่านเคยบันทึกไว้ว่าการเป็นมิตรนั้นตอนเป็นเด็กๆจะคบหากันได้ง่าย เพราะว่าความต้องการของเด็กๆนั้นตื้นแล้วก็เรียบง่ายนะครับแต่เมื่อโตขึ้นความต้องการของมนุษย์มันซับซ้อนขึ้นจึงทำให้คบหากันได้ยากขึ้น แม้แต่คนที่เคยเป็นเพื่อนซี้กันมาสมัยเด็กๆนะครับบางคนก็คบกันลำบากบางคนปิดตัวเองหรือว่าเกิดการอิจฉาริษยาแข่งขันกันมากขึ้น อุปสรรคของมิตรภาพก็คือผลประโยชน์ซึ่งมีทั้งในรูปเงินทองตำแหน่งและอำนาจทั้งการทำงานและก็สังคม เราอาจจะมองหามิตรภาพจากเพื่อนเก่าๆนำมาปัดฝุ่นเสียใหม่โดยมีการเพิ่มลักษณะที่ดีในการคบหากันหรือหาจากกลุ่มใหม่ๆก็ได้นะครับแต่ก็ต้องมีมารยาทในการเข้าหากันด้วย ความรักและมิตรภาพกำลังจะจางหายไปจากสังคมไทยมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าคนมัวสนใจในสิ่งที่เป็นวัตถุและวิทยาการสมัยใหม่เพื่อเอาตัวรอดหรือเพื่อความสบายส่วนตัวแต่เขาลืมนึกไปว่าความสุขนั้นอยู่ที่ใจมีความรักและมิตรภาพต่อมนุษย์และสามารถได้รับความรักและมิตรภาพจากเพื่อนมนุษย์ด้วย คนที่มีสติปัญญาจะมองเห็นความสำคัญและพยายามรักษาหรือมองหาความรักและมิตรภาพต่อไปนะครับ ผมขอฝาก OhIsay Station Podcast ในคลิปนี้ไว้เป็นอีกหนึ่งความคิดเห็นข้อคิดแก่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านขอให้ทุกคนเป็นคนโชคดีในการสร้างมิตรภาพอันอบอุ่นให้เกิดขึ้นมีขึ้นกับตนเองและขอให้มีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตที่ดีต่อไปนะครับ นี่คือ OhIsay Station นานาสาระสู่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มิตรภาพนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์แบ่งปัน OhIsay Station ไปให้กับคนคอเดียวกันมาณที่นี้ด้วยครับขอบคุณและสวัสดีครับ